ลดไขมันเพิ่มก้นไม่จำเป็นต้อง surplus แล้วสำหรับคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่สูงหรือเปอร์เซ็นต์ fat สูงนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินเพิ่มเพื่อเอาก้นแล้วนะคะ เพราะว่าก้นเรายังสามารถโตได้ต่อให้เราอยู่ในช่วงลดไขมัน ซึ่งก็คือ body recomp ร่างกายเราจะยังตอบสนองได้ดีค่ะ ต่อให้เราจะอยู่ในช่วง slight deficit หรือว่า maintain เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินเพิ่มนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไขมันสะสมเยอะจะมีโอกาสเก็บสะสมเพิ่มอีกนะคะ มากกว่ากลุ่มคนที่ lean มากอยู่แล้ว สรุปก็คือคนที่เปอร์เซ็นต์ fat สูงเท่ากับมีพลังงานสำรองบิวได้ แต่คนที่ fat ต่ำหรือเป็นคนที่แบบผอมมากๆนะคะ อันเนี้ยอาจจะต้องกินเพิ่ม และไม่ว่าคุณจะเป็น body type แบบไหนนะคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ fat สูงมันก็คือเปอร์เซ็นต์ fat สูง มันไม่ได้มีผลหรือต้องมาซีเรียสอะไรมากมาย เพราะต่อให้คนสองคน body type เดียวกัน แต่ fat loss pattern ก็จะต่างกันอยู่ดี เพราะมันจะอยู่ที่พันธุกรรม ฉะนั้นไม่ต้องหยิบยกเรื่อง body type มาซีเรียสอะไรกับตัวเองมากมายขนาดนั้น แต่การที่มี body type มันจะทำให้เราสามารถเห็นโครงสร้างร่างกายภาพรวมร่างกายตัวเองชัดขึ้น และจะสามารถใช้เราวางตารางโปรแกรมให้ไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ชัดเจนและถูกจุดมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือ การจัดโปรแกรมออกกำลังกายและคงความเข้มข้นไว้ตลอด ต่อให้อยู่ในช่วงลดไขมัน เราสามารถกินเท่า maintain หรือ T D E แล้วเช็ค progress ของตัวเองในทุกๆ week ทุกๆสัปดาห์ ถ้ารู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มนิ่ง เริ่มอะไรหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆ deficit ลงมาแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ